สวยมากเลยครับ ตอนนี้ฟ้าโปร่งมากเลยครับ ไม่มีคนเลยครับ ตอนนี้มีแค่เราสองคนอยู่ตรงนี้นะครับ มีคนสับเพ่าครับ คือบินโดรนแล้วก็ไม่มองหน้าจอ เราถึงทางเข้าน้ำตกแล้วนะครับ What's up ทุกคน เราสองคน tjnd ปี 2020 เราได้ซื้อรถตู้ และเปลี่ยนให้มันเป็นรถบ้าน เพื่ออาศัย เดินทาง ทำงาน และท่องเที่ยวทั่วอเมริกา การเดินทางของเราสองคนจะเป็นยังไง ติดตามกันได้เลยครับ ตอนนี้อีกสัก 20 นาทีครับ น่าจะถึงเมือง Provo แล้วครับ เป็นจุดที่เรา mark ไว้นะครับ ว่ามันน่าจะนอนได้ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะนอนได้ไหม ตรงนี้เขาเรียกว่า Utah Lake Public Access Point นะครับเนี่ยครับเราเดินไปได้ตรงนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนรองเท้า เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวพาไปดูกันครับว่า จุดที่เราจะนอนคืนนี้นะครับ ขอให้นอนได้ไม่มีคนไล่นะ มันสวยงามขนาดไหนครับ ไม่มีคนเลยครับ ตอนนี้มีแค่เราสองคนอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างหลังผมตรงนี้นะครับ ก็เป็นรถที่เราจอดดูนี่ เห็นไหมคือแบบมันเป็นการท่องเที่ยวที่ไม่มีแผนล่วงหน้าเลยครับ เราก็เดินดูนะครับในบรรยากาศตรงนี้เนี่ยเรียบร้อยแล้วสวยนะครับ แล้วก็ไม่มีคนเลย มีแค่เราสองคนเองครับ
โอเคค่ะทุกคนสำรวจครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกลับขึ้นไปทำงานแล้วค่ะ แล้วก็นอนที่นี่คืนนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าเราจะไปไหนกันต่อ
สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้ก็เพิ่งตื่นนอนนะครับ เกือบ8 โมงเช้าแล้ว เดี๋ยวไปดูอากาศข้างนอกกันครับ เพราะว่าตั้งแต่ตื่นมาเนี่ยก็ตอบใน YouTube นะครับพยายามตอบทุกคนแล้วก็อ่านทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูวิวข้างนอกกันครับ แต่ตอนนี้ผมตื่น 100% แล้วนะ ดูตาดิ
Morning ค่ะทุกคน วันนี้ตื่นตั้งแต่ตี 5เลยนะคะ เพราะว่าไม่ชินกับ time zone ค่ะ ขับมาจากออสติน 2 วันแล้วก็เวลาเปลี่ยนไปชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ สวยมากเลยครับบรรยากาศ รอบตัวผมตอนนี้ผมไม่คิดว่าพอฟ้าหลังฝนเนี่ยนะครับเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยแล้วก็ตอนนี้ฟ้าโปร่งมากเลยครับ สุดยอดครับคุ้มค่ามากเลยถึงแม้มันจะไม่ใช่จุดท่องเที่ยวแบบ ที่ทุกคนต้องมานะครับแต่ว่าจุดที่เราเลือกนอนเมื่อคืนนะครับคือแบบ เฮ้ยสุดยอดจริงๆสวยงามมากถูกใจมากครับบรรยากาศเนี่ยต่างจากที่ เรามาเมื่อวานเยอะมากเลยนะครับบรรยากาศเมื่อวานเนี่ยฟ้าหม่นมากแล้วก็มองไม่เห็นแบบตัวน้ำที่อยู่เบื้องหน้าเลยครับแต่ตอนนี้ผมเห็นภูเขาชัดเจนนะครับแล้วก็เห็นน้ำไหลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บรรยากาศสงบมากรอบๆผมเนี่ยไม่มีใครเลยนะครับ มีเราอยู่คู่เดียวนะครับ <laughs> คือแบบสันโดษมากๆเลยครับเหมือนได้แบบธรรมชาติส่วนตัวเลยอะครับโดยที่ไม่ต้องไปอยู่ใน campground หรือในรีสอร์ทแบบแพงๆนะครับอันนี้ก็คือเสน่ห์ของการค่ำไหนนอนนั่นแบบที่เราไม่มีแผนนะครับมองไปเบื้องหน้าเนี่ยนะครับเป็นภูเขาแล้วก็เป็นน้ำ ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นภูเขานะครับแล้วก็มีแสงพระอาทิตย์ที่ทะลุเมฆลงมาครับแล้วมันตกกระทบบนภูเขาเนี่ยมันสวยมากเลยนะครับ Hello
Hello
เป็นไง
ได้ยินว่า MacBook Pro ตัวใหม่จะออกแล้วอะค่ะ มีข่าวดีนะ ข่าวดีหรือเปล่า
แค่นี้นะ โอเคครับเดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องดีกว่าครับไม่งั้นเดี๋ยวโดนขยี้เรื่อง MacBook อีกนะครับ มีคนสับเพ่าครับคือบินโดรนแล้วก็ไม่มองหน้าจอแล้วโดรนเกือบหายเนี่ยต้องมาเดือดร้อนหายครับเนี่ยดูดิคือใช้อะไรก็พังหมดเลยเนี่ยดูเนี่ยครับ
ทำไมโกรธแล้วยังน่ารักจัง เมื่อกี้หล่นอยู่ตรงนี้ค่ะ โชคดีมากไม่เข้าไปในรั้วบ้านเขา เสร็จแล้วค่ะ เป็น ราเมงกับ ไข่วีแกนนะคะ
ถ้ามองจากตำแหน่งตรงลานเบียร์มองเข้ามาตรงนี้จะเห็นร้าน
ดูอะไรเนี่ย
ดูจิโร่ครับ ไปป่วนจิโร่มาอยู่ประมาณอาทิตย์นิดๆ วันนี้เนี่ยนะครับผมนอนทั้งวันส่วนแฟนผมเนี่ยเขาตัดต่อวิดีโอให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก็ถือว่าเราจอดตรงนี้ครบ24ชั่วโมงแล้วนะครับแล้วก็ บรรยากาศดีมากสดชื่นมากผมก็หลับยาวเลยแล้วแฟนผมก็ทำงานแบบอากาศดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะออกเดินทางแล้วครับเพราะว่าเราสองคนนะครับจะไม่จอดนอน ที่ใดที่หนึ่งเป็นเวลาเกิน24ชั่วโมงครับเช่นเมื่อคืนเราจอดนอนตรงนี้ไปแล้วเนี่ยคืนต่อไปเราจะไปย้ายที่จอดไปนอนที่อื่นแล้วครับเพื่อความปลอดภัยของเราครับถึงแม้ว่าอเมริกามันปลอดภัยมากนะครับแต่ก็เพื่อความสบายใจของเราสองคนครับเดี๋ยวจะไปนอนที่ไหน ตามต่อไปเลยนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปหาที่นอนในจุดต่อไปนะครับ ผมเจอที่เติมน้ำฟรีครับก็เลยจะแวะมาเติมน้ำก่อนเพราะว่าใน2คืนที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้น้ำร้อนนะครับอาบน้ำกันแบบสบายมากเลยน้ำหมดไปเยอะก็เลยจะเติมก่อนเข้าเมืองครับ น้ำก็ฟรีครับไฟก็ฟรี <laughs> เรียบร้อยนะครับ
แนวทางในการตลาดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
เมื่อกี้เจอวัวเหมือนวัวกระทิงเลยมันมีเขาข้างหน้าเดินหลุดออกมาครับโชคดีที่ถ่ายทันคนจอดรถเต็มไปหมดเลยเมื่อกี้ ตอนนี้เราอยู่ในเมืองโพรโวนะครับ ออกจากจุดนอนเมื่อคืนมาแล้วแล้วก็เติมน้ำเติมอะไรเรียบร้อยนะครับ กำลังจะไปหาที่นอนครับ มันมีอยู่ที่หนึ่งนะครับที่ดูไว้มันห่างจากตรงนี้ประมาณสัก20ไมล์ห้วยเมืองสวยอะ นี่ไงเขาจอดนอนกัน เนี่ยแหละตรงนี้แหละ
Your destination is on the left.
ตอนนี้นะครับมาถึงจุดนอนแล้วนะครับเมื่อกี้พอจอดเสร็จเดินลงไปดูนะครับก็เห็นบรรยากาศเนี่ยวัยรุ่นเขาผิงไฟกันอยู่ตรงแคมป์ไฟต่างๆนะครับผมเลยคิดว่าพรุ่งนี้วิวมันต้องสวยแน่นอนเลยแต่วันนี้ผมไม่ไหวแล้วแฟนผมก็ง่วงนอนมากแล้วเดี๋ยวขอตัวนอนก่อนนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูตากล้อง เป็นไง baby baby ง่วงนอนหรือยัง
ได้เวลาเบบีนอนแล้วค่ะ
baby นอนแล้วนะครับนี่ครับ กำลังอัพคลิปอยู่นะครับก็ รับรองว่าทุกวันจันทร์ได้ดูแน่นอนครับแล้วก็ อ้าว baby ทำไมผมเงี้ย
อยากไปร้านตัดผมที่ LA แล้วค่ะ
ก็เดี๋ยวเราสองคนขอตัวนอนก่อนนะครับ บ๊ายบาย
Good morning
Morning
ทำอะไรอ่ะ
เอา
อันนั้นเขาเรียกว่าอะไรบอกเพื่อนๆหน่อย
อันนี้เป็น camping heater ครับเพราะรถเรายังไม่มีฮีเตอร์ แต่เดี๋ยวกำลังจะมีครับก็เลย
ถามจริง
โอ้
อย่างน้อยเราก็ผ่านมาได้โดยไม่มีแอร์นะหน้าร้อน
ใช่ ง่วงมาก นอนต่อดีกว่า
เฮ้ย ไปเที่ยวดิ8 โมงแล้ว
โอ้ย ไปเที่ยวอะไรอะ อากาศดีต้องนอน
ลูกพี่ทำอะไรอยู่คะ
ประกอบภารกิจ
Morning ค่ะ
สวัสดีตอนเช้าครับ ก็วันนี้อากาศดีมากเลยนะครับ หลังจากที่อากาศไม่ดีมา 2-3 วัน แล้วก็เมื่อวานเนี่ยเราขับรถมานะครับ มานอนที่นี่นะครับค่ำไหนนอนนั่นที่นี่ ตอนแรกเนี่ยเมื่อคืนเราเจอรถเต็มไปหมดเลยเห็นป่ะ
ใช่ คือมาเมื่อคืนเรา4 ทุ่มได้ป่ะ
ประมาณ4 ทุ่มอะครับ
คือรถเยอะมากจน มองตรงนี้ไม่เห็นนะคะ ข้างหลังไม่รู้ว่ามีอะไร
ใช่
แล้วก็ตอนนอนเนี่ย มีคนเดินผ่านแล้วก็คนพูดกันตลอดเวลา แล้วก็เหมือนมีเสียงคนเมานิดนึงด้วยอ่ะ
ใช่ แต่พอตื่นเช้ามาไม่มีรถเลยครับ
เออ
ไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ วันนี้เราจะไปที่รูทนะครับ ที่เป็นรูทยอดนิยมนะครับในช่วงนี้ และเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสีใช่ไหม
ใช่ คือนูดีอ่ะติดตาม Facebook กลุ่มคนไทยเที่ยวอเมริกาค่ะ แล้วคือทุกคนโพสต์เยอะมากตอนนี้ช่วงเดือนตุลานะคะ แถวโคโลราโด แล้วก็แถว Utah แล้วทุกคนบอกว่า เฮ้ย ต้องมาถนนเส้นนี้ที่ชื่อ Alpine Loop อะค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ตรงตีน
ตีนเขา
ทางขึ้น
ใช่ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะขับรอบเขาเลยครับ แล้วก็เก็บภาพความสวยงามมาให้ดูนะครับ แต่แค่สนามเด็กเล่นแถวนี้นะ <laughs> สวนสาธารณะแถวเนี้ย ข้างหน้าผมเนี่ยก็เป็นธารน้ำนะครับ แล้วก็แบบข้างหลังก็เป็นใบไม้เปลี่ยนสีแล้วอะครับ คือแบบแค่มาตรงตีนเขาก็สวยแล้วอะครับ
เฮ้ยเพื่อนๆมันสุดยอดไปเลยอะค่ะ ไม่นึกเลยว่าเราจะได้มาจอดที่สวยขนาดนี้ คือแบบ แล้วเมื่อคืนอะมันมืดมากใช่ไหมคะ มันมืดจนแบบ คือพวกเราไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างเงี้ยว่าคนแต่รู้ว่าคนเยอะมากแต่ไม่รู้ว่าคนมาทำอะไรค่ะ แต่มาดูนะคะ เนี่ยเขามีแบบ โต๊ะ แต่นี่คือไม่ใช่ campsite นะคะ คือเขาก็แบบมา hang out กิน เครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยกันตอนดึกๆ ก็มีอย่างนี้ให้ด้วย ก็มีน้ำเฮ้ย นี่คือสวนสาธารณะนะคะ แต่ว่าที่เด็ดกว่านั้นคือ ไม่เคยนึกเลยอะว่าเราจะมีบ้านแล้ววิวสวยขนาดนี้อะค่ะ น้ำใสมากเลยค่ะ เฮ้ยบรรยากาศดีสุดๆไปเลยอะคืออยู่ที่นี่อีกหลายวันก็ได้อะ
ดูดิครับ สวยมากเลย
พี่หยากำลังตั้งใจอยู่ สวยมาก
หันมาถ่ายรูปหน่อยนิดนึง เร็วๆ
พี่เดี๋ยวมันชนดู
แป๊บเดียว เดี๋ยวที่ต่อไปเนี่ย ยังไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนนะ แต่ดูในแมปแล้วคิดว่าน่าจะเป็นน้ำตกครับ ถ้าเดินเข้าไปได้จริงๆ จะเก็บภาพน้ำตกสวยๆให้ทุกคนได้ดูกันครับ ตอนนี้เดินทางก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะครับ แล้วก็มีน้ำตกเล็กๆให้ดูด้วย ตามผมไปกันครับ สวยมากเลยครับ ดูดิ มันจะเป็นน้ำตกเล็กๆนะครับ
เข้าไปเดินไม่ได้อะค่ะ ช่วงนี้เขาก่อสร้าง
แต่ผมคิดว่ามันเดินได้ครับ เดี๋ยวเราจะไปหาทางเดิน เพราะว่าตอนเรามองไปทางขวามันมีคนเดินอยู่ นะครับ
ใช่ เป็นเหมือนตัวเล็กๆอยู่ข้างบนนู้นเลยน่ะ
ใช่ใช่ใช่มีคนเดินอยู่ใช่
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับว่ามีคนเดินอยู่จริงๆแต่เราไม่รู้ว่าเดินไปทางไหน เดี๋ยวไปหาที่เดินก่อน แต่สวยมากครับดูดิ
ไม่สงสัย Head Trail มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นแค่จุดชมวิวหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเดินไปดูก่อนครับ ถ้าได้จะเดินไปนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวเราจะจอด ตรงนี้แล้วก็ให้แฟนผมทำอาหารกินแล้วครับ
สวยมากเลยค่ะ
ตอนนี้เหมือนเราจะเห็นนะครับว่ามันมีทางเดินไปได้ครับ นี่ครับ มีคนเตรียมพร้อมครับ ตลกอุปกรณ์ครับ เสื้อผ้าหน้าผมรองเท้าต้องพร้อมครับ รองเท้าเขานี่เจ็บปวดมากเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดินไปแล้วนะครับ ไปดูกันว่าจะเดินไปถึงไหมน้ำตก มาดูกันว่าทางนี้ใช่ทางที่เดินไปหรือเปล่านะครับ น่าจะใช่แหละ สวยไหม
สวยอ่ะ นี่แค่ทางเดินเล็กๆข้างทางนะ ถึงแล้ว
ที่เหลือก็แค่เดินปีนขึ้นไปให้ถึงตรงน้ำตกครับ
พี่ว่าขึ้นได้ไหม
ได้ดิมาแล้วอ่ะ ตอนนี้เราถึงทาง เข้าน้ำตกแล้วนะครับก็คิดว่าน่าจะเข้าได้มีคน happy ด้วยครับดูนี่ มาลุ้นกันครับว่าจะเดินได้ถึงตรงไหนนะครับ
นี่ไงทางขึ้น เขาบอกว่า ทางแคบแล้วก็ชันมาก At your own risk ค่ะ ภาษาไทยแปลว่าอะไร ความเสี่ยงของคุณเอง
คุณต้องรับผิดชอบตัวเองนะเว้ยถ้าเกิดขึ้นไปข้างบนเนี่ยเพราะมันอันตรายมากอะไรประมาณนี้
อ่ะ ไปลูกพี่ let's go ใบไม้แดงหล่นเพียบเลยอะค่ะ ตื่นเต้นกับใบไม้แดงเพราะว่า เวลาไปเที่ยวไหนเนี่ย จะแบบว่าไม่เคยได้ไปเที่ยวฤดูใบไม้แดงเลยอะ
โอ้เก่งใช้ได้เว้ย เก่งใช้ได้เก่งใช้ได้
เฮ้ย ต้องซื้อโพลแล้วอะ เนี่ยไปทางนี้ปะ
ใช่
ถึงแล้วค่ะ นึกว่าโดนทีเจหลอกมาฆ่าซะแล้ว เพราะว่ามันชันมากๆเลย
ในที่สุดเราก็มาถึงฐานน้ำตกแล้วนะครับ เดินมาไม่ไกลครับประมาณ 20-30 นาทีเองครับดูคน happy
อากาศข้างบนดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็แบบ เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาสัมผัสแบบใบไม้เปลี่ยนสีแล้วก็มีน้ำตกด้วยอะค่ะ ไปกลับกันหิวข้าวแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเราเดินลงแล้วนะครับไปหาอะไรกินกันดีกว่า กลัวไหมตรงเนี้ย
ไม่กลัวเลยสนุกมากๆ
มีคน enjoy ครับ
เฮ้ยมันสนุกมากๆเลยค่ะ แล้วมันปีนขึ้นมาไม่ยากนะคะ เด็กตัวเล็กๆก็ขึ้นมากันเยอะ
มีคนจูงหมามาเยอะมากเลยอ่ะแบบน่ารักมากเลยครับ แล้วก็ตรงนู้นนั่นนะครับ
มี
รถเราจอดอยู่ตรงนู้นครับ เดี๋ยวเราจะต้องเดินกลับไป
ชี้โดนไหม <laughs> เห็นลานจอดรถป่ะคะ
<laughs>
เฮ้ยคือเราเดินมาถึงนี้แล้วแบบมันไม่ยากเลยอะค่ะ เดินง่าย นี่ พี่เจหันมาสิ หันมาอีก น่ารัก Hello
ถึงรถแล้วครับ ก็
หิวมาก
ใช้ระยะเวลาเดินทางนะครับ 46 นาทีครับทำอะไรกินดี
เอาอะไรดี
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยว
หุงข้าวได้ไหม
หิวข้าวแล้วครับ ตอนนี้เที่ยงครึ่งข้าวยังไม่ตกถึงท้องเลยนะครับ เดี๋ยวหาอะไรกินก่อนนะครับ
ก็เดี๋ยววันนี้จะทำ สลัดกับกัวคาโมเล่นะคะ อันนี้เพิ่งได้มา จากวอลมาร์ท หวังว่าจะอร่อย ไปคุณไปเลยก็ได้
วันนี้เป็นเมนูอะไรเนี่ย
วันนี้อ๋อก็เอาของในช่องฟรีซมาทำค่ะ จะเป็น อันนี้เขาเรียกเป็นปลาทอดทำจากพืชนะคะ ก็ทำให้หายคิดถึงปลาได้เลยแหละ แล้วก็ ของพี่ทีเจก็จะมีกัวคาโมเล่ใส่ในสลัดด้วยค่ะ กัวคาโมเล่ก็จะเป็นอะโวคาโดนะคะ ที่แบบว่าเขาผสมมาแล้วกับพวกแบบเครื่องเทศสไตล์เม็กซิกันนะคะ
Something.
No,
Food truck <laughs>
it's like a food truck, right?
But this is very nice. Means you can cook and you can like sleep on.
ว้าว เชฟนูดีครับ
เผื่อเอาอีกอันนึง
โอเค
Fish and chip
Fish and chip เลยครับ เขาเรียกว่าเป็น
มา
fusion food นะครับ ก็เดี๋ยวได้เวลากินแล้วครับ เหมือนเดิม เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาถึงจุดชมวิวนะครับ ตรงนี้นะครับบนยอดเขาเนี่ยมันจะมีหิมะปกคลุมนะครับ